สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาในราคาแบ่งปันถูกๆนะครับพี่ๆวันนี้ก็เป็น EP ที่ 31 นะครับพี่ๆมาพบกันนะครับวันนี้ก็มาลงปกติจะลงเช้า แต่วันนี้ก็มาพบกัน ช่วงเย็นหน่อยเนาะนะครับเย็นๆหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับพี่ๆก็สนใจรายการไหนก็ทักบ้านทักไลน์นะครับพี่ๆก็ ID ไลน์ก็ pong190990 นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ 0900623762 วันนี้ก็หน้าพระคาเขาก็ประมาณนี้เลยครับพี่ๆเดี๋ยวผม นั่นเบอร์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละค่ะพี่ๆนะครับวันนี้อันนี้ชุดนี้ก็ได้เหมากันมาชุดหนึ่งนะครับบ้านๆมี นะครับ แลกเปลี่ยนกันไปนะครับพี่ๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมไล่ไปให้เรื่อยๆวันนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับมากมาย แต่ว่า พอมีแบ่งปัน ราคาเบาๆเหมือนเดิมครับพี่ๆแน่นอนครับ เดี๋ยวผมไล่ไปให้นะครับพี่ๆวันนี้ก็มีหลากหลายรายการนะครับเพราะเงินปู่ทวดอะไรเงี้ยพระดินชินผงนะครับ แต่ว่าราคาถูกๆให้พี่ๆรับชมกันนะครับอ่ะรายการที่1ครับพี่ๆมารับชมกันเอาตรงไหนก่อนดีดีกว่าเดินบนก่อนแล้วกันเดี๋ยวล่างก็คาเข้ากันไป รายการที่1ครับองค์นี้จะเป็นพระนางพญาครับพี่ๆพระนางพญาเนื้อดินนะครับ องค์นี้ สวยงามมากๆครับองค์นี้จะเป็นพระตลับได้มาพร้อมตลับแบบนี้เลยครับพี่ๆนางพญาองค์นี้สวยแต่ผมไม่แน่ใจพิมพ์นะแต่เนื้อเก่าดีครับพี่ๆนางพญารายการที่1ครับองค์นี้เอาไปในราคา ถูกๆตามคอนเซปต์200 บาทครับพี่ๆรายการที่1ครับองค์นี้จะเป็นพระนางพญานะครับเนื้อดินนะ องค์นี้ขอ200 บาทครับรายการที่1รายการที่2นะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระสามเหลี่ยมผงสุพรรณนะครับ รายการที่2จะเป็นพระเนื้อดินเช่นเดียวกันแต่ผมนี่ไม่รู้หน้าหนุ่มหน้าแก่หน้ากลางนะ เนื้อดินนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณ ด่างมีเป็นกันลักษณะเป็นรอยนิ้วมือนะ ได้มาพร้อมตลับแบบนี้เลยครับพี่พระผงสุพรรณรายการที่2เอา300 บาทครับพี่ๆพระผงสุพรรณรายการที่2เอา300 บาทนะครับ ลองดูนะครับพี่ๆเผื่อถูกใจ รายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จครับรายการที่3พระสมเด็จนะครับ นี่ครับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพี่ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ได้มาพร้อมตลับแบบนี้เลยครับพี่ๆบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้รายการที่3นะครับองค์นี้ขอที่ราคานะครับ300 บาทนะครับพี่ๆขอ300 บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเนาะรายการที่3ขอ300 บาททักหรือโทรกันได้เลยนะครับพี่ๆนะครับทักหรือโทรกันได้ รายการที่4อันนี้ผมไม่ทราบที่นะจะเป็นพระเนื้อชินแบบนี้ครับพี่ๆพระเนื้อชิน อันนี้ไม่ทราบที่พี่ๆนะครับ น่าจะเป็นกรุเนื้อชินต่างๆรายการที่4อันนี้ขอในราคา300บาทครับ องค์นี้ขอ300บาทพี่ๆท่านใดสนใจก็ ลองดูแล้วกันนะครับองค์นี้ขอ300บาท รายการที่4เหมือนพระล่วงนั่งนะผมไม่แน่ใจที่ รายการที่5ครับ องค์นี้จะเป็นพระแม่ย่าบุญเรือนนะครับพี่เป็นรูปถ่ายนะรูปถ่ายเนี่ยครับ แต่สวยคมนะครับรายละเอียดสวยงามมากๆครับ รูปถ่ายแม่ย่าบุญเรือนครับองค์นี้เนี่ยครับเป็น2ด้านคล้ายๆกัน องค์นี้ขอที่ราคา300บาทแล้วกันครับรายการที่5นะครับองค์นี้ขอ300บาทรายการที่5แม่ย่าบุญเรือนครับ รายการที่6นะครับรายการที่6องค์นี้จะเป็นพระผมไม่แน่ใจที่ไหนอะพี่เหมือนปู่ทิมนะเหมือนคล้ายๆเป็นปู่ทิม เหมือนคล้ายๆเป็นปู่ทิมไหมพี่ไม่แน่ใจพี่รายการที่6เอานี้เอา300บาทแล้วกันครับพระพร้อมตลับด้วยโอ้โหอันนี้ตลับหนาเลยนะ ลักษณะคล้ายๆเป็นชุบเงินลงยาเก่านะครับเอา300บาทแล้วกันครับสามเหลี่ยม รายการที่6รายการที่7ครับองค์นี้พี่ๆเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จโอ้โหองค์นี้สวยงามครับพี่ๆงามครับองค์นี้พี่ๆนะครับรายการที่7นะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จนะครับสวยงามมากๆองค์นี้ขอ300บาทแล้วกันครับ ลองดูนะพี่ๆเผื่อถูกใจวันนี้ได้ปู่ทิมมา ด้วยเดี๋ยวผมไล่ไปให้เรื่อยๆนะครับองค์นี้ขอ300บาทแล้วกันครับรายการที่7นะครับรายการที่7ขอ300บาท นี่ครับ รายการที่8นะครับรายการที่8เป็น พระเหรียญจอบใหญ่นะครับพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นเหรียญจอบใหญ่พ่อเงิน นี่ครับ เป็นเปิดหน้านะครับพี่ห่วงหักนะ แต่ด้านหลังค่อนข้างเนี่ยมีร่องรอยการใช้นะครับเปิดหน้า จอบใหญ่พ่อเงินขอในราคานะครับขอ300บาทครับพี่ๆรายการที่7นะครับขอ300บาท หลวงพ่อเงินนะครับรายการที่7ต่อไปครับรายการที่8องค์นี้ตลับปิดหลังด้วยครับพี่ๆเป็นพระผงสุพรรณเช่นเดียวกันนะครับพี่ๆรายการที่8จะเป็นพระผงสุพรรณ นี่ครับ นี่ตลับปิดหลัง1ใบ อันนี้ขอในราคา300บาทครับพี่ๆสวยงามนะครับอันนี้ตลับปิดหลัง1ใบ ขอ300บาทพอครับรายการที่8พระผงสุพรรณนะครับ รายการที่9ครับโอ้องค์นี้พระแกะตลับมาแน่นอน น่าจะแกะตลับทองมานะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็น ปู่ทวดเตารีด 05A นะครับพี่ ปู่ทวดเตารีด 05A โอ้องค์นี้สวยงามมากๆครับนี่คราบขี้เบ้ายังอยู่เลยครับพี่ ปู่ทวดเตารีดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพี่องค์นี้05น่าจะแกะตลับมาอีกทีนะองค์นี้นี่ครับบริเวณด้านหลัง นี่ครับโอ้โห สวยงามครับองค์นี้ขอ600 บาทแล้วกันครับ05ปู่ทวดนะครับ 05A ขอ600 บาทแล้วกันครับองค์นี้นะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะลองทักลองโทรมาได้เลยนะครับพี่ๆรายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระพุทโธน้อย แม่ย่าบุญเรือนนะครับเป็นเนื้อดำนะครับพี่องค์นี้เป็นเนื้อดำ แม่ย่าบุญเรือนขอ300 บาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้นะครับแม่ย่าบุญเรือนขอ300 บาท พระพุทโธน้อยนะครับ ขอ300 บาทเผื่อพี่ๆท่านใดชอบสนใจยังไงนะครับลองดูนะ พระพุทโธน้อยวัดอาวุธ รายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระปิดตาเก่าๆเลย น่าจะเป็น หลังแบบน่าจะเป็นผูกแก้วนะพี่น่าจะเป็นผูกแก้วนะผมไม่แน่ใจพี่ๆลองดูนะ น่าจะเป็นทางสายผูกแก้วนะ นี่ครับปิดตาหลังแบบนะครับองค์นี้เอา300 บาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้ขอ300 บาท นี่ครับพระปิดตา ปูแก้วนะครับขอ300 บาท นะครับรายการต่อไปเอาอะไรต่อดี รายการต่อไป แล้วก็มีสมเด็จนะครับองค์นี้จะเป็นคล้ายๆเป็นฐานแซมไหมพี่ๆไม่แน่ใจนะ แต่เนื้อเก่าดีจังเลยครับพี่ๆนี่ครับ ฐานคู่ไหมเขาเรียกฐานคู่หรือยังไงผมไม่แน่ใจนะพี่ๆนี่ครับ สมเด็จเอา300 บาทแล้วกันครับพี่ๆอันนี้ไม่ทราบนะไม่แน่ใจเอา300แล้วกันครับ สมเด็จเอา300 บาทแล้วกัน นี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับพี่ๆขอ300แล้วกันครับอันนี้นะสมเด็จ เก่าๆดีเหมือนกันนะครับฐานคู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ รายการต่อไปครับ องค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับพี่พิมพ์นิยมนะองค์นี้งามมากๆเลยครับพี่ นี่ครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ สวยงามมากๆครับ เนื้อ เป็นคล้ายๆเป็นลักษณะเป็น เหลืองอมเขียวนะใต้ฐานมีรอยตัดช่อแต่งตะไบ โอ้โห องค์นี้สวยจริงๆครับ องค์นี้ขอ500 บาทแล้วกันครับพี่ๆขออนุญาตนิดหนึ่ง นะครับเพิ่มเติมความคมชัดนิดนึงโอเค องค์นี้ขอ500 บาทแล้วกันครับ พ่อเงินนะครับพี่พ่อเงินพิมพ์นิยมนะ ขอบน้ำตาลนะครับเอา500 บาทแล้วกันครับ นี่พ่อเงินมีหลากหลายรายการ นะครับปู่ทวดแล้วก็มีอันนี้เหรียญหลวงพ่อนะครับ นะครับ รายการต่อไป เอาเป็นเมื่อกี้พ่อเงินไปแล้วเนาะอันนี้จะเป็นพระหลวงพ่อเงินเนี่ยครับ ได้มาทั้งตลับแบบนี้เลยครับพี่ๆโอ้โหองค์นี้ก็สวยงามครับ นี่พ่อเงินนะครับองค์นี้น่าจะ เจ้าของน่าจะใส่สร้อยบูชาไว้นะพี่ นี่ครับ พ่อเงินองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ขอ400 บาทแล้วกันครับ ได้ทั้งตลับชุบเงินมาเลยนะเอา400 บาทแล้วกัน นะครับ รายการต่อไปนะครับองค์นี้เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ เลี่ยมเงินมาเลยองค์นี้เลี่ยมเงินมาเจ้าของทำมาเกือบ 2,500 นะครับเลี่ยมเงิน สวยงามจริงๆครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับองค์นี้จะเป็นเจริญพรบนนะครับ ตลับ1ใบพี่ๆโอ้โหเส้นสายฝนขนแมวคมสวยมากครับ นี่ครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับองค์นี้พี่ๆจะเป็นเจริญพรบนนะปี2517ลูกไข่นะครับเหรียญนี้สวยงามมากๆครับตัวหนังสือเด้งๆเลย นะครับตัวหนังสือคมแท่งตั้งเลยครับ นี่ครับอันนี้ขอ 1,800 บาทแล้วกันครับพี่ๆ 1,800 บาทเหรียญเจริญพรบนนะครับ รายการต่อไป องค์นี้จะเป็นพระชินราชนะครับพี่ชินราชเหรียญกลมนะ หลังพระพุทธชินหลังสมเด็จพระนเรศวร อันนี้น่าจะเป็นปี15เหรียญชินราชองค์นี้นะครับพี่ๆนี่น่าจะแกะตลับมาอีกทีองค์นี้ขอ400 บาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้ขอ400 บาท มีท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับลองดูนะ ขอ400 บาทรายการต่อไป องค์นี้จะเป็นปู่ทวด หลังหนังสือนะครับวอจุด วอจุดนะครับพี่ๆหลังหนังสือปู่ทวด วอจุดนี่ครับ นี่ครับรายการนี้จะเป็นหนังสือเล็กนะครับพี่องค์นี้จะเป็น หลังหนังสือเล็กแต่พระแกะตลับมา สวยงามมากเมตตาคมนะครับพี่ๆเมตตาคมร่องบัวลึกๆเลย เส้นผิวริ้วจีวรคมมากครับ อันนี้ขอในราคา500 บาทแล้วกันครับพี่นี่ตัวหนังสือเป็นแท่งตั้งเลยนะ องค์นี้ขอ500 บาทแล้วกันครับปู่ทวดนะ รายการต่อไป มีพ่อปานไก่องค์หนึ่งพี่ๆมีพ่อปานไก่องค์หนึ่ง นะครับ อันนี้ไก่หางพวงไหมพี่ๆไม่แน่ใจนะครับ พ่อปานไก่ อันนี้เอาไป200บาทแล้วกันครับพี่ๆพ่อปานไก่นะเอา200บาทแล้วกันเนื้อเก่าดีจังเลยครับพี่ๆ เอา200บาทนะครับไก่หางพวงไม่แน่ใจ รายการต่อไป องค์นี้มันเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญคล้ายๆเป็นเหรียญรูปไข่นะ เป็นหลวงพ่อเงินปี15นะครับหลังพระอาจารย์ พระครูวิบูลย์ธรรมเวชนะครับหรือหลวงพ่อเปลืองนะครับหลวงพ่อเปลืองปี15เป็นเหรียญปี15นะครับองค์นี้ หลวงพ่อเงิน เนี่ยครับเป็นเหรียญรูปไข่ อันนี้ขอในราคา300บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะอันนี้ได้บ้านๆมาเลยพระแทบไม่ได้ใช้เลยนะ ขอ300บาทแล้วกันครับองค์นี้หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเปลือง รายการต่อไปครับอันนี้ก็เป็นพ่อเงินเช่นเดียวกันนะแต่ว่า น่าจะเป็นรุ่นช้างคู่ไหมพี่ รุ่นช้างคู่ไหม วันนี้พ่อเงินหลากหลายรุ่นเลยนะครับพี่ๆ เนี่ยครับน่าจะเป็นรุ่นช้างคู่ พ่อเงินนะครับองค์นี้ขอ400บาทแล้วกันครับจะเป็นรุ่นช้างคู่นะ องค์นี้ขอ400บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับลองดูนะเรียนเชิญนะครับ ขอ400บาท รายการต่อไป นะครับ รายการต่อไป มี ปู่ทวดว่านนะครับพี่ปู่ทวดว่านปี97โอ้โหสวยงามมากๆครับพี่ๆไข่ขึ้นเพียบเลยครับ นี่ครับใบหน้าใบตา สวยงามจริงๆครับองค์นี้ ทวดว่านปี97ครับองค์นี้ขอ400บาทแล้วกันครับ ทวดว่านปี97ขอ400บาทแล้วกันองค์นี้ นะครับ นี่ ขอ400บาททวดว่านนะครับ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นนะ รายการถัดไปนะครับเป็นพ่อเงินเนื้อออกเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่ๆนี่โอ้โหพายเงินขึ้นเพียบเลยครับพี่ๆ พ่อเงินนะครับ องค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะพี่ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะนี่ครับโอ้โหสวยจริงๆไม่ค่อยเจอนะ เนี่ยครับองค์นี้เอาไป300บาทแล้วกันครับพิมพ์นิยมนะผมดูเป็นออกเป็นพิมพ์นิยม ออกเป็นเนื้อเงินเลยพี่ๆนะครับองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเลย องค์นี้ขอในราคา300บาทแล้วกันครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเลยนะ300บาทรายการต่อไป ลูกเบี้ยอันนี้ผมไม่ทราบที่นะพี่นี่ลองดูแล้วกันเก่าๆเก่าๆดีครับ เบี้ยเอา300บาทเช่นเดียวกันแล้วกันพี่วันนี้เบาๆแบ่งๆมีห่วงด้วยนะนี่ครับ นี่ครับ ลองดูนะ เอา300 บาทแล้วกันครับเบี้ย ไม่ทราบหลวงพ่อนะถ้าเก่าเดี๋ยวเอา300แล้วก็อันนี้จะเป็นทางใต้ไหมเหรียญทางใต้นี่ได้บ้านๆมาเลยนะ นี่ครับเหรียญ จังหวัดตรังอ่ะพี่เหรียญจังหวัดตรัง วัดประสิทธิ์ชัยวัดประสิทธิ์ชัยอะครับพี่ ลองดูนะอันนี้ก็เก่าๆดีนะเหรียญจังหวัดตรังครับองค์นี้เอา500 บาทแล้วกันครับ เหรียญจังหวัดตรังเอา500 บาทแล้วกันพี่ๆลองดูนะเพื่อถูกใจนะครับเหรียญจังหวัดตรัง เอา500 บาท รายการต่อไปเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเดี๋ยวดูฟอร์มก่อนโอ้โหไม่รู้ยังไงเนี่ย โอ้อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับพี่ๆนี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับตรงนี้ จอบเล็ก จมูกย้อยๆด้วยครับพี่จมูกย้อยๆร่องหูลึกๆเลย องค์นี้ขอ400 บาทแล้วกันครับพี่ๆขอ400 บาท จอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินนะครับขอ400 บาท นี่ครับโอ้นี้สวยมากๆร่องลึกเลยนะ400 บาทพอครับ รายการต่อไปครับองค์นี้หลวงพ่อทบนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมข้ามพ่อพรหมหรือเปล่านี้รายการสุดท้ายแล้วกันครับ <laughs> ลืมพ่อพรหมเลยนะครับองค์นี้จะเป็นพ่อทบวัดชนแดนนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ ฐานเตี้ยไหมพี่ๆพิมพ์ฐานเตี้ยไหมผมไม่แน่ใจนะครับ ลองดูนะสวยงามดีครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับพ่อทบนะ มียาขัดเพียบเลยนะครับพี่ๆ พ่อทบขอ500 บาทแล้วกันครับองค์นี้จะเป็นโอ้สวยองค์นี้ผมไม่แน่ใจปีนะพี่ๆ ไม่แน่ใจปีเลยนะ เอา500 บาทพอครับ นี่เนื้อค่อนข้างที่แบบเนี่ยพระสไตล์พระหล่อโบราณนะครับ เก่าๆลองดูนะครับพี่ๆรายการสุดท้าย เป็นเหรียญนี้นะครับที่ผมลืมเลยนะอันนี้เหรียญเป็นเหรียญ ฉลองอายุ90 ปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เหรียญฉลองอายุ90 ปีหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแค ผิวไฟส้มมากเลยพี่อันนี้พระแกะตลับมานะ พระแกะตลับทองมาพี่ โอ้โหสวยจริงๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยครับ นี่ครับเส้นอันนี้รอยน่าจะเป็นแบบคล้ายๆเขาเรียกอะไรดาวกระจายเส้นสังกติ คมสวยมากครับ นี่ครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับพี่เป็นผิวไฟนะ องค์นี้งามมากๆเลยผิวไฟแทบไม่ได้ใช้เลยครับพี่ นี่ครับ หลวงพ่อพรหมนะครับองค์นี้ขอ 1,500 บาทแล้วกันครับรายการสุดท้าย นี่ครับ องค์นี้ขอ 1,500 บาท สวยงามมากๆครับ เหรียญฉลองอายุครบ 90 ปีนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ เนี่ยครับ เส้นสายลายยันเส้นผิวริ้วจีวร อักขระยันเป็นแท่งตั้งเลยครับพี่ๆนี่ครับเอา 1,500 บาทพี่ๆโอเค นะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้เลยครับพี่ๆ EP ที่ 31 นะครับ 31 ก็สนใจรายการไหนก็ 0900623762 ทักหรือโทรกันมาได้นะครับพี่ๆก็ยินดีรับทุกสายขายทุกองค์นะครับพี่ๆสนใจยังไงก็ฝากติดตามกด ไลค์นะครับกดกระดิ่งนะครับนะกดติดตามกันไว้นะครับพี่ๆก็จะได้พบกันนะครับเรื่อยๆนะครับ EP ต่อไปเจอกันนะครับวันนี้ก็ช่องวินวินพระบ้านพระเหมาราคาถูกๆแบ่งปันก็ไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ